ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
สนับสนุนโดยก้าวสู่ทศวรรษที่ ห้า ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เพื่อคนไทยเข้าถึงการลงทุนที่มั่งคั่งยั่งยืน บลจ.ทหารไทย คู่ชีวิตการลงทุน โทร หนึ่งเจ็ดสองห้า กว่า ยี่สิบสาม ปีกับความแน่วแน่และตั้งใจบริหารงาน กองทุนบัวหลวง ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด ลงทุนในกองทุนรวม โทร ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด บลจ.กรุงศรี เรื่องเงินเรื่องง่ายธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย จำกัดมหาชน อบอุ่นเหมือนบ้านทุกที่ในอาเซียน ศูนย์ สอง หก สอง หก เจ็ด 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 ไมโมธนาคารออมสิน เช็คจ่ายโอนแจ้ง ง่ายในแอปเดียว น้ำแร่มองเฟลอ น้ำแร่แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากธรรมชาติ
แอล ที เอฟ สองกองทุนเด่นจากบลจกรุงศรี เค เอฟ แอล ที เอฟ ดี ไอ วี เน้นลงทุนในหุ้นแนวโน้มจ่ายปันผลดี กองทุนจ่ายปันผลแล้วทุกปีตั้งแต่จัดตั้งกองทุนปี สี่เจ็ด เค เอฟ แอล ที เอฟ อี คิว เน้นลงทุนในหุ้นแนวโน้มเติบโตสูง เพื่อโอกาสรับผลตอบแทนดี พร้อมรับสิทธิ์ลดภาษีเมื่อลงทุนภายใน สามสิบ ธันวาคมนี้ รับหนังสือชี้ชวนสอบถามโปรโมชั่นโทร ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด หรือสาขาธนาคารกรุงศรี ผลการดำเนินงานในอดีตไม่ได้ยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคตผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนความเสี่ยงและคู่มือภาษีก่อนลงทุน
พี่คะ อยากสะสมเงินใน ไอ เอ็ม เอฟ ตอนนี้มีกองทุนใหม่ๆไหมคะ
B Global ไอ เอ็ม เอฟ ของกองทุนบัวหลวงซี่เพิ่มโอกาสเงินลงทุนพร้อมสะสมความมั่งคั่งกับการลงทุนในหุ้นชั้นนำระดับโลกผ่านกองทุน ห้า ดาว Wellington Global Opportunities Equity Portfolio เปิดขายครั้งแรก สองถึงสิบ พฤศจิกายนนี้ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารกรุงเทพหรือกองทุนบัวหลวงโทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด ผู้ลงทุนต้องเข้าใจลักษณะสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนความเสี่ยงคู่มือภาษี ไอ เอ็ม เอฟ ก่อนตัดสินใจลงทุนข้อมูลรางวัลประเภท Global Large Cap Growth Equity จาก Morningstar ณ สามสิบ กันยายน ห้าแปด
ตลอดสี่ทศวรรษที่ผ่านมา เรามีความสุขที่ได้เห็น นุชเจ้าของร้านดอกไม้ที่ได้ดอกและผลจากการลงทุนมากมาย ลุงตู่เกษียณก่อนเวลาให้เงินลงทุนทำงานแทน วสุพบความมั่นคงแล้วทั้งที่เพิ่งทำงานปีแรกด้วยพอร์ตการลงทุน สู่ทศวรรษที่ห้าตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเพื่อคนไทยเข้าถึงการลงทุนที่มั่งคั่งยั่งยืน
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบสามนาทีนะคะ ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover ค่ะ วันนี้วันจันทร์นะคะ วันทำการแรกของสัปดาห์ค่ะ เก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ อยู่กับเฟิร์นค่ะ ศิรัทยาอิสระภักดีนะคะ วันนี้พี่โก้รัชพลเหล่านิลาหนึ่งวันนะคะ เพราะว่าติดภารกิจ แต่ว่าภาพรวมของการลงทุนนะคะ รวมถึงเรื่องของ ตลาดเงินตลาดทุนก็มีมาฝากเช่นเคยวันนี้เนี่ยข่าวใหญ่ที่สุดนะคะของการลงทุนเห็นจะเป็นเรื่องการประกาศตัวเลขตลาดแรงงานสหรัฐเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาหลายคนเนี่ยน่าจะฟังไปตั้งแต่เช้าแล้วด้วยนะคะว่าเขามีตัวเลขของการจ้างงานนอกภาคเกษตรมากกว่าคาดนะคะโดยแต่อยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ตำแหน่งนะคะที่เพิ่มขึ้นมาซึ่งคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นแค่ หนึ่งแสนแปดหมื่น ตำแหน่งเท่านั้นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นมาเยอะแบบนี้นะคะก็เลยทำให้ตลาดแรงงานนั้นสะท้อนถึงภาวะที่แข็งแกร่งมากขึ้นบวกกับอัตราการว่างงานนะคะที่ปกติเนี่ยถ้าจำกันได้พีคๆเนี่ยก็ไปอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะสำหรับตลาดสหรัฐเพราะว่าตลาดแรงงานสหรัฐมีความสำคัญต่อเศรษฐกิจ ถ้าสหรัฐเนี่ยว่างงานเยอะเขาก็ไม่มีกำลังในการใช้จ่ายซึ่งสัดส่วนของการบริโภคภายในประเทศเนี่ยถือเป็นสัดส่วนใหญ่นะคะของ จี ดี พี ในบ้านเขาอย่างไรก็ตามเนี่ยล่าสุดตัวเลขของการว่างงานเนี่ยลดลงมาเหลือแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะเรียกได้ว่าต่ำที่สุดในรอบเกือบเจ็ดปีครึ่งทำให้ตลาดแรงงานนั้นมีสัญญาณที่เข้มแข็งชัดเจนแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยเจเน็ต เยเลนก็พูดไว้ชัดเหมือนกันนะคะว่าเอ๊ะถ้าตลาดแรงงานฟื้นแล้วก็มีการจ้างงานที่เต็มที่แล้วอัตราเงินเฟ้อเข้าสู่ระดับเป้าหมาย สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พร้อมจะขึ้นดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมนี้นะคะทำให้โอกาสในการขึ้นดอกเบี้ยธันวาคมเพิ่มสูงขึ้นในทันทีบลูมเบิร์กเขาก็ไปสัมภาษณ์เหมือนกันนะคะว่าเอ๊ะบรรดาคนที่ซื้อขายบอนด์นะคะหรือว่าพันธบัตร ในตลาดสหรัฐที่เป็น dealer รายใหญ่ๆเขาคิดยังไงนะคะซึ่งก็พบว่า ผู้ที่ซื้อขายบอนด์รายใหญ่ สิบห้า ใน สิบเจ็ด รายเนี่ยเชื่อว่าเดือนธันวาคมนี้จะได้เห็นการขึ้นดอกเบี้ยแต่ก็มีหนึ่งนัยยะที่เราต้องดูก็คือการประชุมของธนาคารกลางยุโรปนะคะหรือว่า อี ซี บี ในช่วงวันที่ สาม ธันวาคมนะคะซึ่งการประชุมครั้งนี้เนี่ยหลายฝ่ายประเมินไว้ว่ามาริโอ ดรากีประธาน อี ซี บี จะเพิ่มมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านการขยายวงเงินจากเดิม หกหมื่น ล้านยูโรต่อเดือนอาจจะเพิ่มเป็น หกหมื่นห้าพัน หรือ เจ็ดหมื่น หรือมากกว่านั้นนะคะซึ่งดรากี้เองเขาก็เกริ่นเอาไว้ตั้งแต่การประชุมครั้งก่อนแล้วด้วยว่าจะเป็นของขวัญก่อนวันคริสต์มาสนะเพราะฉะนั้นถ้า อี ซี บี เพิ่มวงเงินจริงนะคะ สาม ธันวาคม สิบห้า สิบหก ธันวาคมเนี่ยธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยจะขึ้นดอกเบี้ยได้อย่าง จำกัดหมายถึงว่า ยี่สิบห้า basis point หรือว่า ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะขึ้นได้ไม่ถึงนะคะซึ่งมีคนประเมินไว้แล้วด้วยเหมือนกันเราก็ต้องจับตาดูเพราะไม่งั้นเนี่ยพอ อี ซี บี เขากระตุ้นเพิ่มเติมปุ๊บเนี่ยค่าเงินยูโรมันอ่อนควบห้าอยู่แล้วนะคะถ้า ไปขึ้นดอกเบี้ยในช่วงถัดจากนั้นอีกเนี่ยดอลลาร์สหรัฐก็จะแข็งโป๊กทีเดียวนะคะซึ่งนั่นอาจจะส่งผลกระทบต่อภาพเศรษฐกิจของเขาได้นะคะก็เลยต้องประเมินกันต่อไปแต่หุ้น ในตลาดสหรัฐและยุโรปเนี่ยก็ไม่ได้ตอบสนองในทิศทางใดทิศทางหนึ่งที่ชัดเจนนะคะ อย่างสหรัฐเนี่ยก็เคลื่อนไหวสลับกันทั้งในแดนบวกและแดนลบ NASDAQ กับดาวโจนส์เนี่ยขยับขึ้นมาได้แต่ว่า เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยปรับตัวลงมานะคะ อย่างไรก็ตามแต่ถ้าไปดู ห้า สัปดาห์ที่ผ่านมาตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยขึ้นมาต่อเนื่องเลยนะคะเราก็อาจจะมีแรงขายทำกำไรบ้างนะคะ เพราะว่าความกังวลเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยนี่แหละแหมก็ไม่ได้ขึ้นมาตั้งเกือบสิบปีนะคะ พอจะขึ้นครั้งหนึ่งเนี่ยก็คนก็ต้องตื่นเต้นเป็นธรรมดา แต่ว่าภาพของตลาดหุ้นเอเชียถ้าไปดูเช้าวันนี้เนี่ยก็สลับกันทั้งในแดนบวกและแดนลบเหมือนกัน แม้ว่าจะมีข้อมูลเศรษฐกิจของจีนที่ไม่ค่อยสดใสนะคะ เพราะว่าจีนเขารายงานตัวเลขการค้าระหว่างประเทศ การส่งออกเดือนตุลาคมเนี่ยร่วงลงไปถึง หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขออภัยค่ะ หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน อันนี้คือในเทอมดอลลาร์สหรัฐนะคะ การส่งออกเดือนตุลาคมร่วงลงต่อเนื่องจากเดือนกันยายนที่ร่วงลงไป สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ การนำเข้าหดตัวลงหนักกว่านะคะ ติดลบไปถึง สิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในเดือนตุลาคม แต่ว่าก็ติดลบน้อยลง เพราะว่าเดือนกันยายนเนี่ยติดลบไป ยี่สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ การค้าระหว่างประเทศที่ปรับตัวลงไปก็ไม่ได้ส่งผลลบต่อตลาดหุ้นในภูมิภาคมากนะ เพราะว่ายังได้อานิสงส์ของค่าเงินที่อ่อนค่าอย่างค่าเงินเยนญี่ปุ่นเนี่ยอ่อนค่าขึ้นมาทันทีนะคะ แล้วก็ทำให้นิกเกอิเนี่ยพุ่งพรวดขึ้นไปบวกเกือบ สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะส่วนฮั่งเซ็งก็ขึ้นไป ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตลาดหุ้นจีนเนี่ยปรับตัวขึ้นมาได้ หนึ่งจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ หลายคนถาม เอ๊ะ แม้ว่าภาคของการค้าระหว่างประเทศจะหดตัวแต่ทำไมหุ้นจีนยังปรับตัวเพิ่มขึ้นได้นะคะ ก็เลยมีข่าวว่า ทางการจีนเนี่ยเริ่ม เปิดทางให้กับหุ้น ไอ พี โอ เข้ามาในตลาดอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ระงับการ ไอ พี โอ ในช่วงที่ตลาดหุ้นร้อนแรงไปในหลายเดือนก่อนหน้านี้นะคะ ซึ่งการที่มีหุ้นน้องใหม่เข้ามาก็เพิ่มสีสันเพิ่มความคึกคักให้กับตลาดหุ้นจีนไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ อย่างหุ้นของเขา ไอ ซี บี ซี เนี่ย Industrial and Commercial Bank of China ซึ่งถือว่าเป็นแบงค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ถ้าพูดถึงตัว asset นะคะ หรือว่าสินทรัพย์เนี่ย หุ้นของเขาขึ้นมา สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะคะ ในตลาดหุ้นซั่งไห่คอมโพสิตของตลาดหุ้นจีน ส่วน Bank of Communication and Bank of China ก็ขึ้นมากว่า หกเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะคะ ซึ่งก็เป็นการปรับขึ้นในหุ้นกลุ่มธนาคารซะส่วนใหญ่นะคะ มาดูตลาดหุ้นไทยกันบ้างดีกว่า หุ้นบ้านเราเนี่ยหลายฝ่ายก็ดูว่ายังเคลื่อนไหวไซด์เวย์มาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วนะคะ ก็ยืน หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าๆเนี่ยแหละค่ะ ยังไม่หลุด แต่ว่าก็ยืนได้ไม่ค่อยไปไหนเท่าไหร่ ล่าสุดก็อ่อนตัวลงมา เจ็ดจุดห้าหนึ่ง จุดนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดจุดศูนย์สาม มูลค่าการซื้อขายเนี่ย หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ล้านบาท จับตาสำคัญสัปดาห์นี้เห็นไม่พ้นเรื่องของการประมูล สี่จี คลื่น หนึ่งพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์ในวันพุธนี้แล้วนะคะ รองนายกฝ่ายกฎหมายนะคะ ท่านวิษณุเครืองามก็ยืนยันเดินหน้าได้ แม้ว่าสหภาพของ ที โอ ที จะยื่นคำฟ้องร้องต่อศาลนะคะ แต่ว่าเหตุการณ์เดียวที่จะทำให้ไม่สามารถที่จะประมูลได้ก็คือศาลปกครองมีคำสั่งให้คุ้มครองชั่วคราวนะคะซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลายฝ่ายก็บอกว่าเอ๊ะถ้าย้อนกลับไปครั้งที่แล้วเนี่ยแม้ศาลจะรับเรื่องไปแต่ก็ไม่ได้สั่ง ให้คุ้มครองชั่วคราวการประมูลก็เลยเดินหน้าต่อไปได้สำหรับขึ้น สองพันหนึ่งร้อย นะคะเพราะฉะนั้นขึ้น หนึ่งพันแปดร้อย หรือ เก้าร้อย ก็ไม่น่าจะมีปัญหาเพราะว่า หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยประมูลพุธนี้นะคะเก้าร้อย เนี่ยประมูลในเดือนธันวาคม สิบห้า ธันวาคมนะคะแต่ว่าหุ้นกลุ่มสื่อสารก็เข้ามามี volume หนาแน่นทีเดียวนะคะทั้ง Jasmine เนี่ย volume แน่นอันดับหนึ่งเลยนะคะแล้วก็ราคาอยู่ที่ ห้าบาทเก้าสิบห้า สตางค์ลงไป ห้า สตางค์ Advance เนี่ยอยู่ที่อันดับห้านะคะแต่ราคาขึ้นมาได้สองบาทอยู่ที่สองร้อยสามสิบ บาทส่วนตัวอื่นๆนะคะที่เข้ามามีมูลค่าการซื้อขายคึกคักเนี่ยก็ทั้ง ซี แอล นะคะ ไอ ที ดี แล้วก็ปตท.ด้วยค่ะนี่คือภาพรวมการลงทุนที่นำมาฝากกันเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอัปเดตกันมีการแก้ไขพระราชบัญญัติของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพหรือว่า Provident Fund ใครที่เป็นพนักงานบริษัทนะคะควรฟังไว้แล้วก็จะได้นำไปปรับกับรูปแบบรูปแบบการลงทุนของตัวเองในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่กลับมาอัปเดตให้ฟังกันค่ะ
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
สนับสนุนโดยก้าวสู่ทศวรรษที่ ห้า ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เพื่อคนไทยเข้าถึงการลงทุนที่มั่งคั่งยั่งยืน บลจ.ทหารไทย คู่ชีวิตการลงทุน โทร หนึ่งเจ็ดสองห้า กว่า ยี่สิบสาม ปีกับความแน่วแน่และตั้งใจบริหารงาน กองทุนบัวหลวง ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด ลงทุนในกองทุนรวม โทร ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด บลจ.กรุงศรี เรื่องเงินเรื่องง่ายธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย จำกัดมหาชน อบอุ่นเหมือนบ้านทุกที่ในอาเซียน ศูนย์ สอง หก สอง หก เจ็ด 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 หมายโม่ธนาคารออมสิน เช็คจ่ายโอนแจ้ง ง่ายในแอปเดียว น้ำแร่มองเฟลอ น้ำแร่แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากธรรมชาติ
ตลอดสี่ทศวรรษที่ผ่านมาเรามีความสุขที่ได้เห็น นุชเจ้าของร้านดอกไม้ที่ได้ดอกและผลจากการลงทุนมากมาย ลุงตู่เกษียณก่อนเวลาให้เงินลงทุนทำงานแทน วสุพบความมั่นคงแล้วทั้งที่เพิ่งทำงานปีแรกด้วยพอร์ตการลงทุน สู่ทศวรรษที่ห้าตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเพื่อคนไทยเข้าถึงการลงทุนที่มั่งคั่งยั่งยืน
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
กลับมาช่วงที่สองกันนะคะคุณรัชพลเหล่าวันนี้อยู่ในสายแล้วด้วยนะคะสวัสดีค่ะพี่โก้คะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้มาพูดคุยเรื่องกองทุนสำรองเลี้ยงชีพกันนะคะเพราะว่ามีการแก้ไขพรบกองทุนสำรองเลี้ยงชีพซึ่งก็น่าจะส่งผลดีกับบรรดาลูกจ้างอย่างเราๆด้วยนะคะ
อือฮึ อืม
ค่ะ ก็คือ
เอาเลยรายละเอียด
ได้เลยค่ะเอ่อล่าสุดนะคะทางด้านของการแก้ไขพรบกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็มีประกาศมาเรียบร้อยซึ่ง
อ่า
มีประเด็นหลักสามประเด็นด้วยกันเดี๋ยวเล่าให้ฟังทีละประเด็นนะคะแล้วก็ดูว่าเอ๊ะประเด็นนี้ปัญหาคืออะไรแล้วแก้ไขไปยังไงบ้างประเด็นแรกเนี่ยก็คือเรื่องของจำนวนเงินออมที่ได้รับจากกองทุนเนี่ยเขาไปทำการสำรวจมาแล้วนะคะว่าจากกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยคนที่เป็นสมาชิกเนี่ยเงินออมที่ได้หลังเกษียณไม่พอใช้เพราะว่าถ้าไปดูตัวเลขนะคะจะพบว่าเฉลี่ยเนี่ยได้แค่ประมาณ
ครับ อืม
สามแสนหนึ่งหมื่น บาทต่อคนเท่านั้นเองหรือจะใช้ได้แค่เดือนละ หนึ่งพันสามร้อย บาท หลังเกษียณไปอีกยี่สิบปีซึ่งเดือนละพันกว่ายังไงก็ไม่พออยู่แล้วนะคะซึ่งสาเหตุสำคัญก็มาจากอัตราการออมที่ต่ำนะคะเพราะว่าออมได้แค่
อืม
ระดับสูงสุดคือตามที่นายจ้างออมก็คือถ้านายจ้างจ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็ได้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือน้อยกว่านั้น สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ ว่าไปนะคะแต่ไม่สามารถออมได้มากกว่านายจ้างสองก็คือถ้าบางกรณีเนี่ยถ้านายจ้างเนี่ยเขาลดอัตราการสมทบลูกจ้างก็ต้องลดลงด้วยเพราะว่าเราได้เพดานสูงสุดแค่ส่วนของนายจ้างถูกต้องไหมคะ
อ่ะ
และสุดท้ายเนี่ย
อ่ะ
แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่ไปลงทุนนะคะไปต่อยอดเงินในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเป็นสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำอย่างเช่นเงินฝากพันธบัตรรัฐบาลหรือว่าหุ้นกู้ซึ่งก็ทำให้สินทรัพย์เหล่านี้ไม่สามารถ generate income ได้ทันกับเงินเฟ้อนะคะนี่ก็เป็นปัญหาหนึ่งเขาก็เลยแก้ไขนะคะก็เลยปรับ
เอาข้อเอาข้อ ฮะ
ให้ลูกจ้างเนี่ยจ่ายเงินสะสมได้สูงกว่านายจ้างที่สมทบนะคะแต่ก็ต้องอยู่ในกรอบ
อืม
สองถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าลูกจ้างหนึ่งคนสามารถใส่เงินเข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพได้สูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้ไม่ว่านายจ้างจะสมทบกี่เปอร์เซ็นต์ก็ตามนะคะ
ครับ อืม
อ่าอันนี้ก็เลยเป็นข้อดี
นี่ผม ผมผมอธิบายเรื่องนี้เพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันนะฮะคุณเฟิร์น
ค่ะ
อ่าคือเดิมเนี่ยไอ้ตัวกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยเนื่องจากพอไปกำหนดเพดานให้ลูกจ้างเนี่ยจ่ายไม่เกินนายจ้างสมทบเช่น บริษัทส่วนใหญ่ที่มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ย ส่วนใหญ่ก็เป็นบริษัทขนาดใหญ่อะนะ แล้วก็กองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยตัวบริษัทก็จะยอมจ่ายให้อยู่ในเกณฑ์ประมาณไม่เกิน
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ นะส่วนใหญ่
อืมฮึ
นะฮะเป็น หลายๆบริษัทก็ประมาณแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง นะที่หมายถึงว่านายจ้างจ่ายให้เนี่ยจ่ายสมทบเข้ามาในกองทุนเนี่ยเพราะเพราะฉะนั้นไอ้เกณฑ์ที่ไปกำหนดลูกจ้างว่าจ่ายเกินนายจ้างไม่ได้เนี่ยมันก็มันก็เลยไปกำหนดเพดานให้เขาออมแค่
ค่ะ
สามเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเอง
ใช่ใช่
มันก็เลยทำให้ไอ้การไปออกดอกออกผลเพื่อการออมเพื่อวัยเกษียณมันไม่เกิดนะฮะ
อืม
ตอนนี้ก็คือขยายเพดานว่ามันเป็นสิทธิ์ของเราเราอยากจะออม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เรื่องของเรา นะฮะเราก็สามารถที่จะขยายไปได้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมฮะคุณเฟิร์น
ค่ะใช่ค่ะถูกต้อง
ส่วนนายจ้างเขาจะยังคงไว้ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เรื่องของเขา
ก็แล้วแต่
เพราะว่าแน่นอนนายจ้างเขาไม่อยากควักกระเป๋าเยอะพูดตรงไปตรงมานะ
<laughs> เพราะมันเป็นส่วนที่เกินมาจากรายได้ที่เขาจ่ายให้เรานะคะ เป็นส่วนเพิ่ม่
ใช
ที่เขาต้องควักเนื้ออืม
ใช่ ท ทีนี้อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าไอ้เรื่องการเอาไปลงทุนเนี่ยก็ต้องเข้าใจว่าในสมัยแรกๆของการจัดตั้งกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยเขาก็จะมีตัวแทนนายจ้างลูกจ้างมาคุยกันว่าจะเอาเงินไปให้ใครบริหารจัดการก็จะมีพวกบลจ.ทั้งหลายเสนอเข้าไป
ใช่
ว่าจะเข้ามาบริหารจัดการให้ทีนี้พอบริหารจัดการในยุคแรกๆเนี่ย เนื่องจากไม่มีใครอยากเสี่ยงเพราะว่ามันก็เป็นเงินของลูกจ้าง
อือหือ
ทั้งไม่รู้กี่ร้อยคนใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นนโยบายการลงทุนก็จะให้บลจ.เนี่ยลงทุนในตราสารที่มีความเสี่ยงค่อนข้างต่ำหน่อย
ค่ะ
ก็เหมือนแบบเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านไปเรื่อยๆกันแล้วกันกว่าจะเกษียณก็นู่นห้าสิบห้าอะไรนู่นใช่ไหมฮะ
อืม ใช่ค่ะ
มันก็เลยทำให้เกิดสิ่งที่คุณเฟิร์นว่าก็คือเอาเข้าจริงแล้วปรากฏว่าโอ้โดนหัก สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่พอเกษียณแล้วก็ได้เงินมันแค่เดียวเพราะว่าไปลงทุนในตราสารที่มีความเสี่ยงต่ำระยะหลังกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยก็มีการเปลี่ยนบลจ.เขาก็เสนอรูปแบบการลงทุนเป็นหลายๆเมนูให้กับ
อืม
บรรดาบริษัทที่มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพแล้วก็เริ่มมีลักษณะที่เรียกว่า employee choice
ใช่ค่ะ
ก็คือให้ลูกจ้างเนี่ยสามารถเลือกแบบของการลงทุนได้เช่นถ้ายังเป็นวัยรุ่นหน่อยก็อาจจะเลือกรูปแบบที่ไปลงทุนในตราสารทุนหรือหุ้นเยอะหน่อย
อืมเยอะหน่อย
แล้วก็ค่อยๆลดไอ้ไอ้สัดส่วนหุ้นลงไปตามอายุอะไรแบบนั้นนะฮะเขาก็จะเรียกสมดุลตามอายุอะไรแบบเนี้ยนะฮะ
ค่ะ อืม
อ่าอันนี้ก็คือสิ่งที่เขาแก้ใหม่ใช่ไหมฮะข้อแรก
ถูกต้อง ใช่ อันนี้คือส่วนแรก เดี๋ยวมีอีกหลายส่วนทีเดียว เดี๋ยวพักกันครู่หนึ่งก่อนดีกว่า เดี๋ยวกลับมาคุยช่วงหน้านะคะ
ครับ ครับ
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
สนับสนุนโดยก้าวสู่ทศวรรษที่ ห้า ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เพื่อคนไทยเข้าถึงการลงทุนที่มั่งคั่งยั่งยืน บลจ.ทหารไทย คู่ชีวิตการลงทุน โทร หนึ่งเจ็ดสองห้า กว่า ยี่สิบสาม ปีกับความแน่วแน่และตั้งใจบริหารงาน กองทุนบัวหลวง ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด ลงทุนในกองทุนรวม โทร ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด บลจ.กรุงศรี เรื่องเงินเรื่องง่ายธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยจำกัดมหาชน อบอุ่นเหมือนบ้านทุกที่ในอาเซียน ศูนย์ สอง หก สอง หก เจ็ด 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 ไมโมธนาคารออมสิน เช็คจ่ายโอนแจ้ง ง่ายในแอปเดียว น้ำแร่มองเฟลอ น้ำแร่แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากธรรมชาติ
หากกองทุนสำรองเลี้ยงชีพที่คุณผู้ฟังใช้อยู่ให้ไม่ครบทุกข้อ อย่ารอที่จะเปลี่ยน เลือกลงทุนได้เองเป็นอิสระ เปลี่ยนแผนลงทุนได้ทุกวันทันที ทำธุรกรรมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีสายด่วนให้ปรึกษาโดยเฉพาะ พร้อมโอนไปยัง ไอ เอ็ม เอฟ ที่รองรับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ถ้าคุณฟังไม่ทัน โทร หนึ่งเจ็ดสองห้า ที เอ็ม บี เอ เอ็ม M Choice ย้ำ สอบถามเพิ่มเติมโทร หนึ่งเจ็ดสองห้า หรือ ที เอ็ม บี เอ เอ็ม ดอท คอม ทำความเข้าใจลักษณะสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนการตัดสินใจลงทุน
พี่คะ อยากสะสมเงินใน ไอ เอ็ม เอฟ ตอนนี้มีกองทุนใหม่ๆไหมคะ
B Global ไอ เอ็ม เอฟ ของกองทุนบัวหลวงซี่เพิ่มโอกาสเงินลงทุนพร้อมสะสมความมั่งคั่งกับการลงทุนในหุ้นชั้นนำระดับโลกผ่านกองทุน ห้า ดาว Wellington Global Opportunities Equity Portfolio เปิดขายครั้งแรก สองถึงสิบ พฤศจิกายนนี้ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารกรุงเทพหรือกองทุนบัวหลวงโทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด ผู้ลงทุนต้องเข้าใจลักษณะสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนความเสี่ยงคู่มือภาษี ไอ เอ็ม เอฟ ก่อนตัดสินใจลงทุนข้อมูลรางวัลประเภท Global Large Cap Growth Equity จาก Morningstar ณ สามสิบ กันยายน ห้าแปด
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
กลับมาคุยกันต่อนะคะมีอีกหลายเรื่องที่เปลี่ยนแปลงเรื่องแรกนะคะพี่โก้ก็คือเรื่องของการเพิ่มเงินของลูกจ้างนะคะให้มากกว่านายจ้างได้สูงสุด
ครับ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วแต่เราเลยว่าอยากจะลงเงินไปในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพมากน้อยแค่ไหนนะคะ
อืม อืม
เรื่องที่สองก็คือเรื่องของการหยุดส่งเงินเข้ากองทุนแต่ก่อนเนี่ยมันไม่มีพรบกองทุนสำรองเลี้ยงชีพที่ให้เลื่อนหรือว่าให้หยุดการส่งเงินได้นะคะยังไงก็ต้องส่งเงินเข้ากองทุนภายในสามวันทำการตามมาตราสิบวรรคสามของเขาแต่ว่าต้องยอมรับว่าในเหตุการณ์อดีตเนี่ยยังน้ำท่วมเออวิกฤตเศรษฐกิจนะคะบางธุรกิจเนี่ยก็ประสบกับปัญหาภาวะชะงักงานเรื่องของตัวเม็ดเงินล่าสุดนะคะพรบกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเขาก็เลยให้นายจ้างเนี่ยส่งเงินตามเอ่อเข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพได้นะคะยกเว้นถ้ามีกรณีที่เป็นวิกฤตเศรษฐกิจสาธารณภัยหรือว่าเหตุการณ์ที่ส่งผลต่อเศรษฐกิจนะคะรัฐมนตรีจะมีอำนาจในการกำหนดประเภทธุรกิจรวมถึงระยะเวลาและเงื่อนไขนะคะให้นายจ้างเนี่ยหยุดหรือเลื่อนการส่งเงินสมทบหรือเงินสมทบนี้นะคะจะเลื่อนไปก่อนก็ได้นะคะไม่เกินหนึ่งปีตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดซึ่งก็แล้วแต่ว่าจะเป็นเหตุการณ์สาธารณภัยวิกฤตเศรษฐกิจหรือว่าเหตุการณ์ที่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจก็ตามอันนี้ก็จะยืดหยุ่นมากขึ้นแล้วก็ทำให้บริษัทเนี่ยไม่ต้องตัดสินใจเลิกกองทุนเพราะว่าไม่มีเงินจ่ายแต่ว่าให้หยุดเป็นการชั่วคราวก่อนได้อืม
อืม ครับ อืม ครับอืม
ค่ะ
อันนี้อันนี้ก็เป็นผลจากตอนน้ำท่วมนั่นแหละฮะ
อันนี้คือ ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็น
ครับ
เข้ามาช่วยเยียวยานะคะสำหรับนายจ้าง
ครับ
อีกอันนึงน่าสนใจเหมือนกันนะคะก็คือเวลาที่สมาชิกเนี่ยไม่เลือกนโยบายการลงทุนก็มีเช่นเดียวกันนะคะซึ่งเดิมทีเขากำหนดว่าถ้าสมาชิกเนี่ยไม่เลือกนโยบายโดยไม่แสดงเจตจำนงนะคะให้ คณะกรรมการกองทุนเนี่ยเลือกให้เลยโดยเป็นการเลือกนโยบายที่มีความเสี่ยงต่ำที่สุดหรือ
อืม
นโยบายเดิมถ้ามีแล้วแต่กรณี ซึ่งปัญหาของอันนี้ก็คือส่วนใหญ่เนี่ยแม้นโยบายเดิมจะมีความเสี่ยงไม่ได้ต่ำที่สุดแต่คณะกรรมการมักจะไปเลือก
อืม
ความเสี่ยงต่ำที่สุดให้เลยทันทีนะคะเพราะใช้คำว่าหรือไม่ได้ใช้คำว่าอันไหนมาก่อนมาหลัง
อืม
ก็เลยเป็นปัญหาเพราะอย่างที่บอกว่าว่าส่วนใหญ่เนี่ย
ครับ
แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำไม่ได้สร้างผลตอบแทนได้ดีนักนะคะแก้ไขเพิ่มเติมเขาก็เลยบอกว่าให้บลจ.เนี่ยนำเงินสะสมกับเงินสมทบไปลงทุนตามนโยบายที่ลูกจ้างแสดงไว้แล้วนะคะแต่ถ้าไม่แสดงเจตนาเลือกให้ลงทุนในนโยบายเดิมที่ลูกจ้างเคยลงทุนก่อน นะคะก่อนเลยแต่ถ้าไม่มีนโยบายเดิมก็ให้ไปลงทุนในนโยบายที่มีข้อบังคับของกองทุนซึ่งก็แล้วแต่บลจ.แล้วแต่บริษัทที่ตกลงกันตามข้อบังคับเช่นอายุเท่านี้นะคะทำงานมากี่ปีประสบการณ์แบบนี้ควรลงทุนในรูปแบบไหน
อืม
และถ้าไม่ได้กำหนดสุดท้ายค่อยไปลงทุนในนโยบายที่มีความเสี่ยงต่ำที่สุด
อืม
นะคะก็เป็นสเต็ปมากขึ้นจะได้เห็นความชัดเจนว่านโยบายเดิมก่อนถ้านโยบายเดิมไม่ได้ก็ไปตามข้อบังคับและสุดท้ายถ้าไม่มีทั้งนโยบายเดิมไม่มีทั้งข้อบังคับก็ค่อยไปลงที่เสี่ยงน้อยที่สุดนั่นเองค่ะอ่า
อืม ครับ อืมคือตอนนี้ก็หลายๆบริษัทก็จะใช้แผนเป็นเมนูกึ่งๆ à la carte หน่อยๆแล้วล่ะแต่ว่าอาจจะมีเมนูให้เลือกเป็นสมดุลอายุอะว่าถ้าอายุประมาณเท่านี้ก็เสี่ยงได้มากหน่อยเริ่มแก่ขึ้นก็ลดพอร์ตหน่อยอะไรแบบนั้นนะนะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดในลักษณะที่คุณเฟิร์นว่าก็หมายความว่าถ้าเกิดว่าลูกจ้างคนนั้นก็ไม่บอกว่าจะอยากจะลงทุนแบบไหนข้อบังคับก็ไม่ได้กำหนดก็ให้ automatic ว่าก็ใช้ตามไอ้แบบสมดุลอายุไป
อืม ใช่
ประมาณนั้นหรือไม่ก็
ถูกต้อง
ใช่ไหมฮะอืม
ใช่ค่ะอ่าแล้วก็มี
ส่วนอีกประเด็น
ค่ะ
อ่าส่วนอีกประเด็นจะเป็นประเด็นที่
อีกสองข้อนิดเดียวนะคะก็คือ
ฮะ
ข้อหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าจะขอรับเงินออกจากกองทุนเป็นงวดได้เดิมทีเนี่ยต้องเกษียณเท่านั้นถึงจะขอรับเป็นงวดได้แต่ว่าบางคนอยากเกษียณเร็วดังนั้นเขาก็เลยลดอายุลงนะคะว่าใครที่ออกจากงานตั้งแต่อายุห้าสิบห้าปีขอรับเงินเป็นงวดได้เลยเช่นเดียวกับคนที่เกษียณอายุซึ่งก็จะได้รับสิทธิ์เป็นห้าสิบห้าบวกห้าปีก็คือพอเกษียณห้าสิบห้าปุ๊บเนี่ยก็รับเงินเป็นงวดได้ต่อเนื่องไปนะคะอ่าอันนี้ก็คือลดระยะเวลาที่คนสามารถรับเงินเป็นงวดได้จากหกสิบเป็นห้าสิบห้าและสุดท้ายเนี่ยก็คือการโอนเงินของ
อืม
Provident Fund ไป อาร์ เอ็ม เอฟ เดิมทีเนี่ยนะคะอย่างเฟิร์นเนี่ยลาออกจะเป็นมนุษย์เงินเดือนใช่ไหมคะเฟิร์นก็จะได้เงิน
ฮะ
Provident Fund มาก้อนหนึ่งเลยเพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะเอาไปลงทุนกองทุนสำรองเลี้ยงชีพที่เป็นคล้ายๆกับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพอย่าง อาร์ เอ็ม เอฟ หรือกองทุนอื่นที่มีวัตถุประสงค์เพื่อเกษียณได้นะคะเพราะว่าเฟิร์นยังไม่สิ้นอายุงานยังไม่ถึงหกสิบปีแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนแล้วบอกว่าไม่ว่าคุณจะลาออกจากกองทุนตอนไหน จะออกจากงานเองนะคะนายจ้างจะถอนตัวจากพูลฟันเองไม่ได้มีกองทุนเองนะคะหรือว่ากองทุนยกเลิกไปเนี่ยก็สามารถที่จะโอนเงินทั้งจำนวนที่ตัวเองมีสิทธิ์ได้ไป อาร์ เอ็ม เอฟ ได้เลยหรือกองทุนอื่นที่มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นหลักประกันในกรณีออกจากงานหรือชราภาพได้นะคะไม่จำเป็นต้องรอให้เกษียณก่อนถึงจะโอนได้อ่านี่ก็ยืดหยุ่นมากขึ้นด้วยเหมือนกัน
อืม อืมคืออันนี้ก็มันก็มีประเด็นสั้นๆนิดเดียวก็คือว่ากรณีที่เราออกก่อนเกษียณเนี่ยมันเราต้องรับเงินก้อนเนี่ยสมัยก่อนแล้วพอรับเงินก้อนทีหนึ่งโครมมาก็โดนภาษีบาน
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่เลยค่ะ
นะฮะเพราะนั้นหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะถ้าจะวางแผนภาษีในเรื่องนี้มันก็ควรจะให้สามารถ
ค่ะ
จ่ายเป็นงวดๆได้มันก็จะไปหักปีภาษีแต่ละปีไปใช่ไหมฮะแล้วไอ้เงินที่เราไม่จำเป็นต้องเอามาคิดเนี่ย
ค่ะ ใช่ใช่ อืม
มันก็ไป
ค่ะ
เราออกผลให้เราได้แล้วเราก็โยกไปอยู่
ค่ะใช่
อาร์ เอ็ม เอฟได้นะฮะ
โอเค ได้เวลาหมดแล้วค่ะเดี๋ยวคุยกันต่อดีกว่านะคะเรื่องนี้น่าจะมีอีกหลายประเด็นทีเดียวไว้เจอกันสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ
หากกองทุนสำรองเลี้ยงชีพที่คุณผู้ฟังใช้อยู่ให้ไม่ครบทุกข้ออย่ารอที่จะเปลี่ยนเลือกลงทุนได้เองเป็นอิสระเปลี่ยนแผนลงทุนได้ทุกวันทันทีทำธุรกรรมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีสายด่วนให้ปรึกษาโดยเฉพาะพร้อมโอนไปยัง ไอ เอ็ม เอฟ ที่รองรับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพถ้าคุณฟังไม่ทันโทร หนึ่งเจ็ดสองห้า ที เอ็ม บี เอ เอ็ม M Choice ย้ำสอบถามเพิ่มเติมโทร หนึ่งเจ็ดสองห้า หรือ ที เอ็ม บี เอ เอ็ม ดอท คอม ทำความเข้าใจลักษณะสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนการตัดสินใจลงทุน